ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าเราไม่สังเกตจะไม่รู้เลยว่ามีสัตว์ที่อยู่ใกล้ตัวเราประเภทหนึ่ง ที่มีความเกี่ยวข้องกับสังคมไทยมาโดยตลอด และถึงแม้ว่าเราจะใกล้ชิดกับสัตว์ชนิดนี้ แต่คนไทยจำนวนมากยังขาดความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับพวกมัน หอยเป็นสัตว์จำพวกหนึ่งที่มีความหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งในทะเล แต่เป็นอันดับสองรองจากแมลง พบเห็นได้ตามชายหาดไปจนถึงก้นทะเลลึก และมีจำนวนเกือบ 100,000 ชนิด นับเป็นสัตว์ในไฟลัมมอลลัสกา มีลำตัวอ่อนนุ่ม และเปลือกแข็งหุ้มภายนอก พิพิธภัณฑ์เปลือกหอยกรุงเทพ คือสถานที่ที่จัดแสดงเปลือกหอย เพื่อการเรียนรู้จากทุกมุมโลก รวบรวมเปลือกหอยไว้มากกว่า 600 ชนิด มีจำนวนเปลือกหอยจัดแสดงนับหมื่นชิ้น ซึ่งเกิดจากความตั้งใจ ความรัก และความรอบรู้ในเปลือกหอย ของสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เปลือกหอย2สมัย ในปี 2007 และปี 2008 อย่างคุณจอม ปัทมคันธิน ทายาทของคุณสมนึก ปัทมคันธิน เจ้าของพิพิธภัณฑ์เปลือกหอยที่หาดราไวย์ จังหวัดภูเก็ต
พิพิธภัณฑ์นี้นะคะ เราเริ่มมาจากแนวคิดที่ว่า เปลือกหอยเนี่ยมันมีอยู่มากมายนะคะ อยู่ในโลกเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คุณอรพินซึ่งเป็นเจ้าของนะคะ แล้วก็คุณจอมเนี่ย ที่ได้รู้จักกันนะเพราะเปลือกหอยนี่แหละค่ะจุดเริ่มต้นมาเพราะคุณอรพินเนี่ยสะสมมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ คุณพ่อคุณอรพินไปต่างประเทศบ่อยนะคะ แล้วก็ มี โรงงานนะคะอยู่ทางมหาชัย เพราะฉะนั้นก็จะมีเปลือกหอยแปลกๆเนี่ยมาให้เยอะนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยแหละ ทำยังไงล่ะ เราถึงจะมีความรู้เราก็ต้องหาหนังสือมาอ่าน หาหนังสือมาอ่านจะมีหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ มีแต่ตำราภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย แล้วคุณอรพินก็เลยคิดว่าคนอื่นก็คงเป็นเหมือนกัน อยากดูข้อมูลภาษาไทย อยากได้ข้อมูลเยอะๆ สะสมแล้วอย่างเดียวไม่พอ เราต้องมีความรู้กับมันด้วย เพราะฉะนั้นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อกลุ่มแรกเลย เพื่อนักเรียนนักศึกษา
พิพิธภัณฑ์เปลือกหอยกรุงเทพนะคะ เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้อีกที่หนึ่งที่เกี่ยวกับ เปลือกหอย ซึ่งมีที่เดียวในกรุงเทพด้วย
ชอบนะคะเพราะว่าเหมือนหอยบางอย่างที่เคยเห็นแบบตามชายหาดทั่วไปอย่างงี้พอมารู้จักประวัติหรือว่าชื่อมันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นน่าสนใจดีค่ะ
บุคคลทั่วไปที่สะสมเปลือกหอยเหมือนกันนะคะได้เป็นสังคมเรียนรู้นะคะเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพเมื่อมาจัดอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเปลือกหอยที่สะสมอยู่มาจัดแสดงโดยเลือกตัวที่เด่นๆเข้ามานะคะหรือตัวไหนที่เราเคยเห็นเขาแล้วหลักคุ้นตาแต่เราไม่รู้เลยว่าความเป็นมาเขาเป็นยังไงเกิดมาจากอะไรทำไมเขาถึงต้องมีสีแบบนี้ลวดลายแบบนี้นะคะพอมาตรงนี้เราก็ใส่ข้อมูลเข้ามาแล้วเนี่ย คนที่เริ่มสะสมกับคนที่สะสมอยู่แล้วนะคะก็เริ่มเข้ามาศึกษาเริ่มเข้ามาคุยกัน ข้อมูลเริ่มแรกของเราเนี่ยมีไม่เยอะหรอกค่ะนะคะแต่จะมาจากข้อมูลจาก ลูกค้านะคะอยากรู้เรื่องนี้อยากรู้เรื่องนั้น คำถามต่างๆเยอะแยะมากมายเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นก็เริ่มมีการศึกษาค้นคว้านะคะคุณจอมเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านข้อมูลของหอยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจอมก็สามารถที่ตอบข้อมูลต่างๆได้หรือข้อมูลตรงไหนเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าจะมีคนอยากถามอยากรู้ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะซึ่งการเรียนเรื่องหอยเนี่ยต้องเป็นการศึกษาตลอดเวลาในต่างประเทศถ้าเปลือกหอยเนี่ย เขาจะมีการแบ่งแยกประเภทชัดเจนนะคะแบ่งเป็นคลาสนะคะมีความ ละเอียดอ่อนในข้อมูลต่างๆการตั้งชื่อของหอยแต่ละชื่อเนี่ยไม่ใช่แบบบ้านเรา 5 จังหวัด 5 ชื่อหรือนักวิชาการกับชาวประมงหรือคนที่สะสมเรียกกันคนละชื่อนะคะต่างประเทศเขาจะมีชื่อที่ชัดเจนในกลุ่มนักสะสมนะคะเปลือกหอยเนี่ยจะมีคุณค่าอยู่2ลักษณะคือลักษณะที่เป็นคุณค่าทางจิตใจนะคะและจากคุณค่าทางมูลค่าทางจิตใจเนี่ยจะมาจากแหล่งที่ได้มาจากแหล่งไหนหายากไหมนะคะใครเป็นผู้ให้มาตกทอดมาจากรุ่นไหนบ้างนะคะแล้วการค้นพบเนี่ยมันยากไหมนะคะมันอาจจะเป็นหอยเบี้ยถูกๆที่เห็นทั่วไปแต่แหล่งที่ได้มานั่นน่ะ มันมาจากแหล่งอาจจะเป็น บนยอดเขาก็ได้
In between what we are, what we see, what we are just
ลักษณะที่2นะคะก็จะเป็นมูลค่าตัวนี้ตัวกำหนดมูลค่าคือมาจากจิตใจอีกนั่นแหละ นะคะเพราะเปลือกหอยที่สวยบางทีไม่จำเป็นต้องเป็นรูปทรงสวย นะคะหรือว่าสมบูรณ์แบบของโครงสร้างแต่มันเป็นความแปลกที่สุดใน100ตัวมันมีตัวนี้ตัวเดียว
ที่บางและหลุดออกง่าย ชั้นกลางเรียกชั้นผนึกแคลเซียม เป็นชั้นที่หนาและแข็งที่สุด สุดท้ายคือชั้นในสุดเรียกว่าชั้นมุก เป็นชั้นเรียบ และมีความหนาบางต่างกันไปตามแต่ละชนิดของหอย สำหรับสีสันที่เกิดขึ้นบนเปลือกหอยนั้น เกิดจากสารปนเปื้อนและของเสียที่ร่างกายขับออกมา แล้วถูกจับยึดแทรกตัวอยู่ในโครงสร้างของเปลือกหอย โดยที่การสร้างสีของเปลือกหอยจะถูกควบคุม2ปัจจัยคือ โภชนาการ และน้ำในบริเวณที่อยู่อาศัย และจากความสวยงามในสีสันของเปลือกหอยนี่เอง จึงทำให้เปลือกหอยถูกนำมาทำเป็นเครื่องประดับ รวมไปถึงสินค้าต่างๆมากมาย ซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็มีของที่ระลึกเกี่ยวกับเปลือกหอย วางจำหน่ายแก่ผู้ที่สนใจไว้ด้วย
ยุคปัจจุบันเราเริ่มมีการนำเปลือกหอยเนี่ยมาเจียนะคะมาตกแต่งเพื่อทำเป็นจิวเวลรี่นะคะจะไม่เอามาทั้งตัวแล้วนะคะเปลือกที่นิยมนำมานะคะใช้เป็นเครื่องประดับมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือกลุ่มของเปลือกหอยเป๋าฮื้อนะคะเปลือกหอยเป๋าฮื้อก็จะเป็นลักษณะนี้ นะคะ เปลือกหอยเป๋าฮื้อจะเป็นลักษณะที่เป็นหอยฝาเดี่ยวนะคะตัวนี้เนี่ย เขาจะมีสีสันนะคะลวดลายเป็นสีรุ้งแต่เป็นออกรุ้งน้ำทะเลนะคะน้ำเงินปนเขียวตัวนี้เป็น เป๋าฮื้อประเทศจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะสีเขียวที่เราเห็นเนี่ย มาจากสาหร่ายนะคะสาหร่ายเขียวแกมน้ำเงินนะคะซึ่งเป็นอาหารของเขาบริเวณที่มีกลุ่มสาหร่ายเขียวแกมน้ำเงินเยอะเจ้าเป๋าฮื้อเนี่ยจะไปอยู่บริเวณนั้นนะคะแล้วเขาก็จะกินและสารอาหารต่างๆจะเข้ามาที่ลวดลายตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นหอยที่มีมูลค่าสูงไม่ใช่ว่าแพงเฉพาะเปลือกนะคะเปลือกเขาก็มีราคาสูงอยู่แล้วนะคะแต่เปลือกเขาสามารถนำมาเจียตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะทำเป็นเครื่องประดับได้นะคะทำเป็นต่างหูนะคะ เป็นสร้อยคออะไรเงี้ยค่ะ
ภายในพิพิธภัณฑ์ถูกแบ่งโซนจัดแสดงออกเป็น 3 ชั้น ชั้นที่ 1 จัดแสดงข้อมูลของหอยในวงต่างๆ เช่น วงหอยจุกพราม หรือหอยสังทนาน เหตุที่เรียกหอยจุกพราม เนื่องจากเกลียวของก้นหอย หรือส่วนปลายของยอดเปลือกที่บิดเป็นเกลียวกลม คล้ายมวยผมของพราหมณ์ วงหอยสังบิดจะมีเปลือกหนา และมีแง่ยื่นเป็นปุ่ม ขอบปากหนาเป็นสีน้ำตาล และมีลายคาดตามขวาง วงหอยมะเฟืองซึ่งเป็นพวกสัตว์ล่าเนื้อ กินปูเป็นอาหาร และมักมีพฤติกรรมสลัดเนื้อส่วนท้ายของเท้าทิ้ง เพื่อเป็นอาหารใช้ล่อเหยื่อ
นะคะชั้นนี้นะคะของพิพิธภัณฑ์เราจัดแสดงเกี่ยวกับโครงสร้างนะคะของเปลือกหอยนะคะถ้าเดินเข้ามาแล้วนะคะท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าเราจะมีการตัดแบ่งโครงสร้างของหอยให้ดูนะคะในลักษณะภายในว่าเขามีลักษณะของโครงสร้างยังไงนะคะชั้นนี้นะคะเราจะมานะคะรู้จักกันก่อนว่าจริงๆแล้วเปลือกหอยเนี่ยมันมีลักษณะแบบไหนบ้างมันมีทั้งฝาเดี่ยวและสองฝานะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มของฝาเดี่ยวจะมีชื่อวงว่าวงหอยจุกพรามนะคะหรือวงหอยสังทนานนะคะซึ่งมีขนาดใหญ่นะคะ1ใน3ตัวหลักๆของชั้นหนึ่งนี้นะคะเนื่องจากว่าไซส์เขามีขนาดใหญ่แต่น้ำหนักเนี่ยเขาจะเบานะคะต่อมาทางด้านนี้นะคะ จะอยู่ในกลุ่มของวงหอยสังบิดนะคะ หอยสังกบนะคะ สังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีพิษนะคะ แต่เขาจะไม่มีพิษในลักษณะที่ทำอันตรายกับคน จะเป็นพิษที่เขาปล่อยมาเมื่อเวลาเขาถูกรบกวนนะคะ จากใครบ้างคือจากคนเหมือนกัน แต่ว่าคนเนี่ยอันตรายที่ร้ายแรงจากพิษอาจจะไม่ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต แต่ถ้าเป็นกลุ่มสัตว์ด้วยกันแล้วเนี่ยเขาถือว่าเขาเป็นนักล่าชนิดหนึ่งเลย
เปลือกหอยมือเสือยักษ์คือไฮไลท์สำคัญของการจัดแสดงบริเวณชั้นหนึ่ง หอยมือเสือเป็นหอยที่มีสองเพศในตัวเดียว หอยมือเสือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอาจมีน้ำหนักมากถึง 300 กิโลกรัม แพร่กระจายอยู่ตามชายฝั่งในเขตอินโดแปซิฟิก เช่น ประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ปาปัวนิวกินี ฟิลิปปินส์ และทางตอนเหนือของประเทศออสเตรเลีย
ตัวนี้เขาจะมีชื่อว่าหอยมือเสือยักษ์นะคะ จะเป็นกลุ่มหอยสองฝาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ตัวนี้นี่มีขนาดน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 300 กิโลกรัม หอยมือเสือยักษ์เนี่ยนะคะ เป็นกลุ่มหอยที่มี ปริมาณน้อยมากในบ้านเรานะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าเขาถูก ล่าเหยื่อ ล่าเพื่อที่จะกินเป็นเนื้อ แล้วก็ล่าเพื่อที่จะเอาเปลือกนะคะ ไปเป็น เครื่องประดับตกแต่งในบ้านนะคะเนื่องจากว่าเปลือกเขาสวยงามนี่แหละ เลยทำให้ประชากรของเขานั้นลดลง เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยประชากรที่เกิดมาเนี่ย 100% เขาจะรอดแค่ประมาณ 20% เท่านั้นในธรรมชาตินะคะ
ปีนบันไดไปบนชั้น2ของพิพิธภัณฑ์จะพบกับส่วนจัดแสดงเปลือกหอยรูปทรงแปลกตาจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นวงหอยสังมงคลที่ใช้เพื่อประกอบในพิธีกรรมทางศาสนา วงหอยแสงอาทิตย์เป็นหอยที่มีเศษเปลือกหอยต่างๆมาเชื่อมติดกับเปลือกกระจายเป็นวงแผ่รัศมีโดยรอบคล้ายดวงอาทิตย์ หอยหัวใจหรือหอยแครงหัวใจนับว่าเป็นตัวดึงดูดความสนใจอย่างมาก เนื่องจากด้วยตัวของเปลือกหอยมีความน่ารักและมีสีสันสวยงาม ทั้งสีเหลือง สีขาวอมเหลือง สีชมพู หรือสีส้มอ่อนๆ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้น2นะคะ ชั้น2เนี่ยเราจะมาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับว่า หอยเนี่ยมันเริ่มมีสีสันมากขึ้น สีของเจ้าเปลือกหอยต่างๆพวกนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อกี้เราได้เรียนรู้แล้วว่าหอยมีทั้งหอยฝาเดี่ยวและหอยสองฝานะคะ แต่ที่สังเกตมาก็คือชั้น1เนี่ยจะไม่มีกลุ่มที่เป็นสีเหลืองสีแดงสีเขียวเลยนะคะ ชั้น2เนี่ยจะเริ่มมีสีพวกนี้เข้ามานะคะ สีพวกนี้เนี่ย เขาจะเริ่มเกิดมาจากอะไรนะคะ เกิดจากอาหารที่เขาทานนะคะ อาหารเนี่ยก็คือสิ่งที่อยู่ภายในใต้ท้องทะเลก็คือจะมีอะไรบ้าง สาหร่าย ปะการัง ดอกไม้ทะเลนะคะ อย่างเช่นนะคะ อันนี้คือกลุ่มของเป่าฮื้อนะคะ กลุ่มต่อมานะคะ ทางด้านนี้เลยนะคะ นอกจากหอยแล้วเนี่ยของเรายังจัดแสดงในกลุ่มของหมึกด้วยนะคะ ตัวนี้เขามีชื่อว่าหอยงวงช้างหรือนอติลุสนะคะ เจ้าหอยงวงช้างนะคะ หรือที่มีชื่อที่เรารู้จักกันก็คือนอติลุสนะคะ เจ้ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มของหมึกนะคะ จะไม่ใช่ที่เป็นหอยโดยเนื้อแท้นะคะ แต่จริงๆแล้วเราจะรู้จักเขาในลักษณะที่เป็นหอยมากกว่า ตัวนี้ความสำคัญเขาเนี่ยจะอยู่ที่ลักษณะของการดำรงชีพนะคะ การดำรงชีพของเขาเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุค 500 ล้านปีก่อนนะคะ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะคะ เพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ทั้งเปลือกนะคะ แล้วก็รูปลักษณ์นะคะ ตัวที่เราเห็นกันเนี่ยด้านนอกที่เป็นทรงโค้งเนี่ยด้านในเนี่ยจะแบ่งเป็นห้องเป็นชั้นเล็กๆ ชั้นเล็กๆเหล่านั้นก็คือเขาจะสร้างเมื่อตัวเขาใหญ่ขึ้นเขาจะสร้างห้องที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ต้นนี้เป็น ต้นกำเนิดของหลายสิ่งมาก ลักษณะของการนับพายอาร์ลักษณะการนับ1นะคะ เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน3เศษ1ส่วน4จะเป็นการลักษณะของห้องที่1เป็น1ส่วนของห้องทั้งหมด นั่นคือลักษณะเท่าไหร่นะคะ สถาปัตยกรรมต่างๆ ก็คือลักษณะศึกษาจากโครงสร้างของเปลือกนะคะ จะเห็นว่าจะเป็นทรงโค้งนะคะ สามารถนำไปดัดแปลงนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมต่างๆได้เยอะแยะมากมายนะคะ ส่วนของเรือดำน้ำจะเป็นเรือดำน้ำที่เด่นที่สุดก็คือเรือรบนะคะของสหรัฐอเมริกาคือเรือนอติลุสนั่นเองนะคะ กลุ่มต่อมานะคะ ทางด้านนี้นะคะ จะเริ่มมีสีสันนะคะมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เขาจะมีชื่อว่าหอยแครงหัวใจนะคะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของพิพิธภัณฑ์เราของชั้น2นี้เลยนะคะ ด้วยลักษณะรูปร่างเขาที่แปลกนะคะ เปลือกบาง และสีสันที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นออกโทนสีชมพู สีส้ม สีแดงนะคะ สีเหลือง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย เขาจะมีสีออกเป็นโทนขาวนะคะ เพียงแค่ 1-2% เท่านั้นเองที่เขาจะออกเป็นโทนสีนี้ ซึ่งหายากมากนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะคะจะไม่อยู่ในวงไหนเลยนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นส่วนของเพรียงนะคะ เพรียงหรือหอยเพรียงจะเป็นหอยสองฝาที่เขาสร้างแคลเซียมขึ้นมาคลุมของตัวเขานะคะ เพื่อเกิดความแข็งแรงและแทรกก้อนหินได้นะคะ ตัวนี้เขามีชื่อว่าเพรียงเจาะหินยักษ์ ต่อมาด้านนี้นะคะ อันนี้คือกลุ่ม หอยฝาเดี่ยวที่มีความสำคัญนะคะ ซึ่งเราสามารถสัมผัสเขาได้เนี่ยคือในพิธีการต่างๆนะคะ กลุ่มนี้คือกลุ่มสังนะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือเรา คือกลุ่มของสังยักษ์นะคะ ส่วนที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ คือส่วนของธรรมชาติเวลาเขาอยู่ใต้ท้องทะเลนะคะ ตัวนี้นะคะเลื่อยมาเลยเนี่ยจะเป็นของสังทั้งหมด แต่ว่าสังทั้งหมดเนี่ยจะนำมาใช้ในพิธีต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประเทศของการพบสังนั้นด้วยนะคะ เจ้าหอยสังเนี่ยมันจะมีหลายประเภทมาก ถ้าเขา ถูกรับเลือกขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวที่สวยที่สุดเนี่ยนะคะจะถือว่าตัวนั้นมีมงคลสวยสูงที่สุดและเป็นที่ต้องการมากที่สุดไม่ใช่แค่เฉพาะคนธรรมดาแต่เป็นกลุ่มพราหมณ์ด้วยนะคะเนื่องจากว่าพราหมณ์เนี่ยในประเทศอินเดียเนี่ยถือว่าเป็นวรรณะที่สูงที่สุดเพราะฉะนั้น การเลือกสังที่จะเข้ามาประกอบพิธีเนี่ยเขาจำเป็นต้องเลือกมากนะคะให้ได้รูปทรงที่สวยงามนะคะสีขาวบริสุทธิ์นะคะจะเห็นว่าพิธีเป่าพระของพราหมณ์จะมีการเป่าสัง เนื่องจากว่าเขาเสียงที่ผ่านสังออกมาถือว่าเป็นเสียงของแทนจากเทพเจ้าหรือเป็นการเป่าเพื่อให้สวรรค์ได้รับรู้ว่าณตอนนี้ได้ประกอบพิธีทางสำคัญอยู่อันเป็นมงคลด้วยนะคะ มาดูตัวต่อมานะคะตัวนี้นะคะจะสังเกตได้ว่าเปลือกเขาจะมีเศษอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะตัวนี้เขามีชื่อว่าหอยแต่งตัวนะคะเขาแต่งตัวยังไงนะคะเขาจะแต่งตัวโดยการที่เขาจะเลือกนะคะหอยชนิดอื่นเนี่ยมาติดตัวเขานะคะตัวนี้นะคะเมื่อเขาดึงเลือกขึ้นมาแล้วเจเนอเรชันต่อมาเขาจะมีการเรียนรู้วิวัฒนาการนะคะ เขาจะเริ่มสร้างส่วนพวกนี้ขาออกมาเองแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือสายพันธุ์เดียวกันคือวงเดียวกันคือวงของหอยพระอาทิตย์หรือหอยวงหอยแต่งตัวนั่นเองค่ะเจ้าหอยแสงอาทิตย์เนี่ยนะคะมีต้นกำเนิดมาจากหอยชนิดหนึ่งนะคะเป็นหอย ฝาเดี่ยวนะคะแล้วก็เปลือกบางมากซึ่งก่อนหน้านี้ที่เขาจะวิวัฒนาการเป็นหอยแสงอาทิตย์เนี่ยเขามีชื่อหนึ่งว่าหอยแต่งตัวนะคะซึ่งเขาจะแต่งตัวโดยการนำเศษเปลือกหอยจากรอบๆตัวเขามาติดที่ตัวไว้บางชนิดนะคะเขาไปอยู่แหล่งที่มีปะการังเขาก็จะปะการังมาติดตามตัวเขานะคะแล้วเขาก็จะสร้างหินปูนนะคะขึ้นมาครอบเปลือกของเขาอีกทีนึงเพื่อให้คล้ายคลึงกับปะการังที่เขาดึงมาติดมากที่สุด
จุดเด่นของชั้นที่ 2 คงจะหนีไม่พ้นฟอสซิลหอยขนาดใหญ่ ที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญระหว่างการขุดเจาะชั้นหิน เพื่อสร้างถนนระหว่างเมืองในประเทศเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2
ต่อมานะคะก่อนที่เราจะขึ้นชั้น3กันนะคะเรามาเริ่มทำความรู้จักเกี่ยวกับกลุ่มฟอสซิลกันก่อนนะคะฟอสซิลตัวนี้เนี่ยเป็นกลุ่มแอมโมไนต์นะคะซึ่งเป็นพี่น้องกันนะคะกับหอยนอติลุสเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะลำตัวยาวประมาณ1.50 เมตรเวลาเขามีชีวิตนะคะ แล้วเมื่อเวลาที่เขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยหรือเขาตกอยู่ใต้ทะเลเนี่ยเขาจะขดเป็นวงนะคะตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วส่วนหัวจะอยู่ตรงนี้นะคะส่วนหางเนี่ยจะอยู่ส่วนตรงกลางนะคะตัวนี้นะคะเป็นแอมโมไนต์ที่มีอายุนะคะ160 ล้านปีนะคะจะเป็นช่วงเดียวกันของไดโนเสาร์เลย
ภายในบริเวณชั้น 3 ยังรวบรวมเปลือกหอยหายากชนิดต่างๆ เช่น หอยนมสาวปากร่อง ซึ่งเป็นหอยที่จัดอยู่ในอันดับต้นๆของหอยหายาก และเป็นที่นิยมของนักสะสมรุ่นใหญ่
เรามาอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ ชั้น 1 เราเห็นที่เป็นไซส์ขนาดใหญ่นะคะ ไม่มีสี ชั้น 2 จะเป็นกลุ่มสีนะคะ ชั้น 3 นะคะ จะเป็นทั้งไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ และมีสีผสมด้วยนะคะ จะสังเกตจากตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะทางบราซิลก็จะเรียกว่า pink conch นะคะ ด้านในจะเป็นสีชมพูนะคะ ต่อมานะคะ ในวงของ pink conch มีอะไร ในวงนี้เนี่ยเขาจะมีชื่อของวงว่าวงของสังปีกนะคะ เราสังเกตว่าพอเขามีส่วนโค้งแล้วเขามีส่วนที่เป็นปีกออกมาด้านข้างนะคะ ด้านปากเปิด ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี หอยปีกนางฟ้านะคะ หอยปีกนางฟ้าจะเป็นกลุ่มหอยที่อยู่ในประเทศไทย แต่เป็นที่นิยมนะคะ จากต่างประเทศมาก แล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อหอยชักตีนนะคะ ซึ่งนิยมทานกันแล้วก็เป็นหอยเศรษฐกิจของทางใต้เลยนะคะ ในต่อมานะคะ ด้านนี้นะคะ จะเป็นโซนที่เราจัดแสดงเกี่ยวกับของวง กลุ่มของนมสาวน้ำลึกนะคะ กลุ่มของนมสาวน้ำลึกเนี่ยมีความสำคัญยังไงทำไมถึงต้องอยู่ในห้องนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เขาจะอยู่ในกลุ่มน้ำลึกประมาณ 1,500 ฟุตลงไปนะคะ หาพบได้ยากนะคะ และมีราคาสูงมากในตลาดนักสะสมนะคะ กลุ่มต่อมานะคะ ด้านนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มของหอยที่มีพิษร้ายแรงแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเราเรียกเขาว่าหอยเต้าปูนนะคะ ลักษณะโครงสร้างของหอยเต้าปูนนะคะ จะสังเกตได้ว่าเขาจะมีส่วนบนตัดนะคะ เรียบแล้วก็มีส่วนเป็นลักษณะทรงกรวยลงมา กลุ่มหอยเต้าปูนนะคะ ถือเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มหอยนักล่านะคะ มี พิษนะคะที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ด้วยนะคะ เพียง 5 นาทีเท่านั้นนะคะ สามารถทำให้มนุษย์เสียชีวิตได้ เมื่อเจอเต้าปูนนะคะ หรือว่าหอยชนิดอื่นก็ตาม เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันมีพิษหรือเปล่านะคะ ยิ่งถ้าเจอลักษณะที่เหมือนคนไอศครีมแล้วเราก็ให้ระวังเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันจะสามารถทำให้เราเสียชีวิตได้ ด้านนี้เขามีชื่อว่าหอยเบี้ยนะคะ หอยเบี้ยเราอาจจะคุ้นชื่อเขานะคะ ในอะไรในส่วนของเงินที่เราใช้ในสมัยก่อนนั่นเองนะคะ จะมีตัวนี้นะคะ หอยเบี้ยจักจั่นหรือสีเหลืองตัวนี้ เราจะใช้หอยเบี้ยตัวนี้ละค่ะ ในสมัยโบราณตั้งแต่ยุคอยุธยาสุโขทัยเรื่อยมาจนถึงรัชกาลที่ 3 นะคะ กลุ่มต่อมาที่เราจะไม่ค่อยพบได้มากนักนะคะ จะเป็นกลุ่มของหอยทากต้นไม้นะคะ จะมีลักษณะสีสันนะคะ ไม่แพ้กับกลุ่มหอยทะเลเลยนะคะ อันนี้นะคะจะมีชื่อว่าหอยนกขมิ้นนะคะ ซึ่งได้พระราชทานนามมาจากสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะ พระราชสุดานั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจุดเด่นของชั้นนี้เลยนะคะ ในกลุ่มของต้นไม้เนื่องจากว่าเขาจะมีลักษณะของสีสันและลวดลายนะคะ แปลกนะคะ ตัวนี้ 1,000 ตัวเนี่ยก็จะมี 1,000 ลาย ซึ่งลายจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ
ท่านผู้ชมทราบไหมว่า หอยเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่มนุษย์ได้ศึกษาพวกมันอย่างยาวนาน จนทำให้หอยเป็นสัตว์อีกหนึ่งประเภท ที่เป็นต้นแบบให้กับหลายๆ สิ่งที่เราสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน
หอยสองฝาเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นตัวเชื่อมของฝาบนและฝาล่างอยู่นะคะ ตัวที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยจะเป็นลักษณะของหอยนางรมยักษ์นะคะ ตัวนี้เนี่ยด้านในเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นเหมือนเป็นบานพับนะคะ บานพับตรงนี้นะคือต้นแบบของบานพับในปัจจุบัน พวกหีบห่อต่างๆนะคะ ที่เป็นลักษณะของสองฝาและต้องมีตัวเชื่อม อันที่สองนะคะ เครื่องสุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะคะ หรือชักโครกนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมาจากลักษณะของฝานะคะ ฝาของเปลือกหอยนะคะ แล้วก็มีส่วนของบานพับอยู่ข้างหลัง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นอ่างล้างหน้า ตัวนี้จะมีลักษณะเหมือนเชลนะคะ เชลครึ่งหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยพวกเกี่ยวกับในห้องน้ำหรือสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนะคะที่มันจะเกี่ยวกับน้ำ จึงนิยมนำต้นแบบมาจากเปลือกหอยต่างๆ
เปลือกหอยถือเป็นความสวยงามที่ธรรมชาติรังสรรค์และแต่งแต้มสีสันให้พื้นน้ำ เสมือนเป็นอัญมณีแห่งท้องทะเลและมหาสมุทร ทั้งยังเป็นสิ่งบันทึกเรื่องราวของสายน้ำและความมหัศจรรย์ของตัวมันเอง เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่ผ่านวิวัฒนาการและคงอยู่สืบเนื่องมานับล้านปี